วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะไม่ได้ออกไปไหนย่าก็เลยพามาเดินชมสวนเล่นนะคะดูสวนผักหวานที่ปลูกไว้นะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้เรามาชมการแตกกิ่งของผักหวานป่านะคะเนี่ยหลายต้นก็แตกกิ่งกระโดงขึ้นมาให้เราได้ชมกันนะคะ อย่างต้นนี้ก็มีกิ่งกระโดงขึ้นมา2กิ่งเลยนะคะเนี่ยกำลังเติบโตถ้าได้น้ำฝนนี่แค่อาทิตย์เดียวนะคะสูงท่วมหัวไปเลยนี่นะคะเนี่ย ก็ถือว่าเติบโตได้สวยงามมากนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะเนี่ยเขาแตกกิ่งแขนงออกมาเยอะแยะเลยนะ ช่วงนี้มานี่ก็ไม่ต้องรดน้ำนะคะถึงฝนจะห่างเป็นอาทิตย์ก็ไม่รดถ้าต้นขนาดนี้ไม่รดก็ไม่มีปัญหานะคะ ต้นนี้กิ่งกระโดงที่ขึ้นมาก็ยาวต่อนะคะรู้สึกว่าจะมีแมงมากินบริเวณยอดนะคะนี่ก็เลยทำให้ยอดเขาค่อนข้างจะหงิกงอไปด้วยแล้วก็อากาศร้อนด้วยในช่วงอาทิตย์ที่แล้วมานะคะสำหรับต้นนี้เป็นการเติบโตของกิ่งกระโดงนะคะเนี่ย แตกกิ่งแขนงออกมาเยอะนะย่าไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องเด็ดแต่งกิ่งเลยเขาก็จะแต่งของเขาเองตามธรรมชาติไปเลยนะคะ สำหรับต้นนี้ต้นเล็กนะคะกำลังแตกกิ่งกระโดงขึ้นมา2กิ่ง ก็สวยๆถ้ารดน้ำไปสักอาทิตย์หนึ่งนี่ก็คงจะสูงเลยเข่าเลยล่ะนี่นะ สำหรับต้นนี้แตกยอดแทบทุกกิ่งเลยนะคะเนี่ยอยู่ใต้ต้นมะยมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะเนี่ย อันนี้คือกระโดงใหม่ที่แตกขึ้นมาประมาณ3กิ่งกระโดงนะคะเนี่ย ถ้าได้น้ำดีๆนี่ อาทิตย์เดียวนะคะเขาก็จะสูงมากเลยนะคะเนี่ย เป็นช่วงระยะเวลาที่กำลังจะแตกยอดอ่อนมากเลยนะคะเนี่ยเป็นช่วงที่ผักหวานป่าจะเจริญเติบโตยิ่งเราพักการเก็บยอดแล้วนะคะใบเขาก็จะเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ต้นนี้นะคะก็โน้มกิ่งข้างบนนะก็กำลังจะแตกยอดขึ้น ใบใหญ่ที่ออกด้านข้างคือโน้มออกนะคะนี่โน้มมันออกไปแล้วก็แตกกิ่งกระโดงขึ้นมาประมาณ3หรือ4กิ่งเลยนะคะเนี่ย ก็กำลังจะเติบโตตอนนี้ก็ยังไม่มีการตกแต่งอะไรทั้งสิ้นนะคะเราก็ปล่อยให้เขาโตเองตามธรรมชาติสำหรับต้นนี้ก็แตกกิ่งกระโดงขึ้นมานะคะนี่ ต้นกิ่งที่ยืดขึ้นมากว่าเพื่อนนี่แหละคือกิ่งกระโดงที่เขาจะโตต่อไปในอนาคตนะคะ ข้างบน2กิ่งนี้ก็คือกิ่งกระโดงที่เขากำลังจะงอกขึ้นมานะคะวันนี้พามาชมกิ่งกระโดงล้วนๆนะคะปรับต้นนี้นานมากนะคะยังไม่แตกแต่ตอนนี้กิ่งกระโดงแตกขึ้นมาแล้ว2กิ่งนะคะเขาก็จะโตอย่างรวดเร็วเลยนะคะเนี่ย2กิ่งนี้ อันนี้คือการรอคอยที่ยาวนานนะคะ ปลูกพร้อมๆกันนะคะเนี่ยคือต้นข้างๆที่ปลูกพร้อมกันเลยนะคะเนี่ย นี่ตรงนี้นะคะเนี่ยแต่ปีนี้นะคะต้นนี้ก็จะโตทันเขาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นกิ่งใหม่ที่เขาแตกขึ้นมานะคะส่วนต้นนี้นะคะเนี่ยตัวนี้ก็เป็นกิ่งกระโดงที่ปล่อยให้เขาโตนะคะเนี่ย เดี๋ยวต้องรอให้เขาแตกขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่จัดการอะไรนะ ตรงนี้จะเป็นต้นที่เกิดขึ้นมาจากรากนะคะเนี่ยปีนี้เขาก็แตกกิ่งกระโดงแล้วนะคะอันนี้คือกิ่งกระโดงที่เขาแตกขึ้นมานะคะเนี่ย ก็จะโตขึ้นไปเป็นต้นผักหวานป่าต้นขนาดใหญ่อีกต้นหนึ่งนะคะเนี่ย นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะที่โน้มมานานแล้วนะคะเขาก็ยังไม่แตกกิ่งกระโดงสักทีตอนนี้มาดูวันนี้เขาแตกแล้วนะคะสำหรับกิ่งกระโดง ดูการแตกกิ่งกระโดงของเขาใกล้ๆนะคะอันนี้เพิ่งแตกมาไม่นานเองนี่นะคะเนี่ยพอดีได้น้ำฝนมาก็เลยพุ่งกันเลยนะนี่อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่เลยเข่าเลยนะคะนี่ขนาดนี้นี่ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยกำลังแตกกำลังสวยนะคะ ต้นนี้เพิ่งเจอนะคะปลูกไว้ตั้งแต่ปี62นะคะนี่เพิ่งเจอ อยู่ใต้ต้นน้อยนา หาไม่เห็นนะคะเพราะว่าอยู่เป็นพุ่มนะเพิ่งเห็นวันนี้เองอีกต้นหนึ่งนะคะอยู่คู่กันกับต้นน้อยนาสองต้นนี้นี่ปลูกมาพร้อมๆกันเลยนะเพิ่งจะเห็นวันนี้นะคะเนี่ย อันนี้อยู่ข้างกันนะคะนี่อยู่ใต้ต้นน้อยนาห่างกันก็ประมาณฟุตหนึ่งอันนั้นต้นหนึ่งนะคะเป็นต้นเดียวแล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งนะ ก็รอดตายมาให้เห็นสองต้นนะคะ วันนี้ย่าก็พามาดูผักหวานป่าที่มันแตกกิ่งกระโดงกันแก้เซ็งนะคะเพราะฝนรู้สึกว่าจะตกช่วงบ่ายนี้แล้วนะไปไหนไม่ได้ข้างนอกก็กลัวโควิดเราก็อยู่บ้านกันนะคะก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ